เขาก็บอกว่าผมเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้
ผมเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel เดี๋ยววันนี้ ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ป้าแก้วไปอ่านเจอใน ในสนุก ดอท คอม นะคะ เป็นเรื่องของ พ่อหนุ่มชาว ประเทศไหนวะ เขาไม่ได้บอกนะคะ เขาบอกว่า เป็นเดทที่แย่มากนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่นัดเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งมีการพูดคุยกันผ่านเว็บ Tinder นะคะ แล้วก็หลังจากที่พูดคุยติดต่อกันในเว็บนั้นเสร็จแล้วก็ถึงเวลานัดเจอกันนะคะ เพราะว่าอยู่เมืองเดียวกัน อยู่ประเทศเดียวกันนะคะ ก็เลย นัดเดทมาเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ในขณะที่กำลังดินเนอร์พูดคุยกันอยู่นั้นนะคะ ก็มี ผู้ชายคนหนึ่งอ้ออยู่เมืองบอสตันนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งที่โต๊ะข้างๆเรานะคะ ตอนนั้นเขากำลังจะจ่ายค่าอาหาร และเพราะว่าหลังจากที่กินข้าวเสร็จก็จะไปดู หนังต่อนะคะ จากนั้นก็จะมีผู้ชายพาลูกมานะคะ นั่งที่โต๊ะข้างๆ เขาก็เห็นปฏิกิริยาผู้หญิงว่าผู้หญิงคนนั้น เป็นลุกลี้ลุกลนหน้าซีดมากนะคะ แล้วผู้ชายก็บอกว่าผู้ชายที่มากับเด็กก็พูดว่า เฮ้ย มีปัญหาอะไร นะคะ ผู้ชายโต๊ะข้างๆก็ก็ถามถามผู้หญิง เขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย เป็นอะไร มีปัญหาอะไร ทำไมคุณไม่พูดกับผม คุณคุณรู้จักผู้หญิงคนนี้เหรอ ผู้หญิงที่ผมกำลังเดทด้วยเนี่ย เขาก็บอกว่าผมเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ นะคะ หลังจากที่เขาได้ยินอย่างนั้นแล้วเขาก็หันมาพูดกับคู่เดท เฮ้ยคุณ เขาบอกว่าเขาเป็นสามีของคุณ ใช่หรือไม่ แต่ฝ่ายหญิงก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งพยายามหาข้อแก้ตัวระหว่างนั้นเองนะคะ ลูกสาวของเธอก็ส่งเสียงเรียกแม่ออกมา แล้วก็วิ่งเข้ามาหานะคะ ก่อนที่เขาจะได้รู้ความจริงว่า เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ นางไม่โสดนะคะ นางแต่งงานมาแล้วเจ็ดปีนะคะ แต่ด้วยเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้นะคะ เหตุการณ์เป็นอย่างไรก็ไม่รู้ทำไมเธอถึงต้องการที่จะมาเดทกับผู้ชายคนใหม่หรือว่ามีปัญหาในชีวิตคู่กันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่ได้บอกนะคะว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นแยกย้ายหรืออะไรก็ตามแต่ หลังจาก ผู้หญิงคนนั้นจากไปแล้วกับสามีนะคะ เขาก็ได้ไปชมภาพยนตร์ กับสามีแล้วก็ลูกสาวคู่เดทแทนนะคะ คือคือผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ออกจากร้านอาหารไปนะคะแล้วก็ ไป ไปคนเดียวเลยนะคะผู้ชายคนนี้กับ อ่าคือผัว นะคะกับลูกสาวแล้วก็กับหนุ่มคนใหม่เนี่ยที่ที่จะมาเดทกับเมียเขาเนี่ย ก็ ไม่รู้คุยกันอีท่าไหนนะคะก็เลยไปเดทด้วยกันเอ้ยไม่ใช่สิหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยไปดูหนังด้วยกันนะคะ สรุปแล้ว สามีกับลูกสาวก็เลยกลายเป็นคู่เดทของเขาแทนไปดูหนังด้วยกัน โดย ยังติดต่อแล้วก็แนะนำผู้ชายคนนั้นให้รู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งเมื่อการหย่าร้างของเขาทั้งสองคนสิ้นสุดลง โดยทั้งสองคนก็ยังออกเดทกันอีกหนึ่งปีนะคะ อันนี้ไม่รู้ใครเดทใครนะคะ ก็น่าจะเป็น สามีกับเพื่อนเพื่อนของผู้ชายคนนี้นะคะ ที่เขาแนะนำให้ เพราะว่าเขาก็คงไม่ได้ติดต่อกับผู้หญิงคนนั้นอีกแน่นอนนะคะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คงจะหายตัวไปเลยแต่เขาก็ยังคงติดต่อกับผู้ชายคนนี้อยู่เขาก็คงจะเห็นใจอะนะคะว่าเฮ้ย ฉัน มาเดทกับเมียชาวบ้านเหรอวะเนี่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่รับไม่ได้นะคะอันนี้คือเรื่องราวในต่างประเทศนะคะคือ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงไทยนะคะจะเป็นเฉพาะอย่างนี้ฝรั่งก็เป็นนะคะ มีชู้กันมีชู้กันอะไรอย่างเงี้ยการนอกใจกันการ ไม่ รู้จักพอหรืออาจจะเป็นเพราะว่า คือฉันไม่พอใจในคู่ของฉันนะฉันต้องต้องการหาคนที่สามารถตอบโจทย์ในชีวิตฉันได้ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองหรือทัศนคติหรือ การ ไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันนะคะบางคนนะคะบางคนเขาก็จะหาแบบนี้แต่ ผิดที่ว่าเธอยังไม่เลิกกับสามีนะคะหรืออาจจะเพราะว่าเธออยากเลิกแต่สามีไม่ยอมเลิกแต่คุณในต่างประเทศนะคนเราถ้าจะเลิกกันเขาก็ตกลงพูดคุยกันนะคะเขาก็เลิกกันเลยนะคะเขาเขาไม่ได้มา เที่ยวไล่เที่ยวขือหรือว่าดึงรั้งอะไรไว้หรือว่าเอาคิ้วหายนะคะข้ามมาแล้วคิ้วหาย <laughs> คิ้วหายอย่าตีคิ้วข่อยเด้อ อย่ามองคิ้วหนู นะคะ ก็ มันผิดที่เธอยังไม่หย่านะคะ แต่ป้าแก้วแปลกใจว่าเฮ้ยทำไม ปกติฝรั่งมันก็หย่ามันก็หย่ากันได้นะคะ แต่กับคู่นี้ก็เลยเป็นแปลกๆ นี่เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ฝรั่ง นะคะเขาเจอปัญหาเดทในเว็บ Tinder แล้วก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ที่คาดเดาได้ยากอะเนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าในในเว็บไซต์หาคู่ในแต่ละเว็บเนี่ย มันจะมีเราไหนเราจะต้องระวังไอ้พวก หน้าหม้อพวกลามกพวก เมียเผลอแล้วเจอกันหรือพวกที่ เห็นเราไป girlfriend holiday หรือพวกรักจริงหวังแต่งหรือพวก scammer หรืออะไรก็ตามแต่เราจะพบสารพัดนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเจออย่างไหนดังนั้นแล้วการเข้าเว็บหาคู่เราต้องมีสตินะคะเราต้องมีสติให้มากๆเหมือนอย่างน้องคนหนึ่งที่ป้าแก้วรู้จักนะคะเขาบอกว่าเขารู้จักกับฝรั่ง นะคะคนหนึ่งก็มาหาที่เขาก็มาหาที่เมืองไทยนะคะ เธอบอกว่าเธออยู่ต่างจังหวัด five minutes อยู่ต่างจังหวัดนะคะเขาก็โอเคเขาก็พักรออยู่ที่กรุงเทพแล้ว เขาเธอบอกว่าเขาจะต้องบิน มาจาก จังหวัดของของเธอเพื่อที่จะมากรุงเทพเขาบอกว่าค่าเครื่องบินมันแพงนะเขาก็เลยโอนเงินให้เป็นค่าอะไรล่ะค่ารถทัวร์หรือรถไฟอะไรเงี้ยเขาบอก ซึ่งฝรั่งอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะว่ารถทัวร์หรือรถไฟเนี่ยมันแตกต่างจากรถทัวร์รถไฟที่เมืองนอกมากนะคะหรือเขาอาจจะขี้เหนียวก็ได้อันนี้ฟังต่อก่อนนะฟังฟังเรื่อยๆดังนั้นเธอก็โอเคโอเคย้อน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 กันนะฝรั่งอาจจะไม่รู้นะคะอันนี้เธอยังโลกสวยอยู่เธอก็เลยเดินทางมาหาเขาที่เมืองนอกไอ้ที่กรุงเทพนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอมาที่กรุงเทพ เขาก็จะพาเธอเดินนะคะเดินเธอก็บอกเดินจากโรงแรมนะคะเดินเพื่อที่จะไปดูจุดนั่นจุดนี้เธอถามว่าเฮ้ยทำไมไม่นั่งแท็กซี่มันร้อนเขาก็บอกว่าเขาต้องการที่จะชมเมืองนะคะเขาต้องการที่จะเดินชมเมืองนู่นนี่นั่นเขาก็อ้างไปนะคะ แล้วก็ ทีนี้ เธอบอกเธอหิวน้ำเขาบอกเดี๋ยวยังก่อนเราเรายังยังเดินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินก็ได้ เธอบอกว่าโคตรอากาศโคตรร้อนเลยนะคะเธอก็เลยไม่สนใจอ่ะก็เลยเดินไปซื้อไปซื้อโค้กมากินซื้อน้ำมากินนะคะซึ่งพอเธอกินเขาบอกอ้าวซื้อมาขวดเดียวเหรอเอ้าก็คุณบอกคุณไม่หิวคุณไม่ดื่มอ่ะฉันก็ซื้อมากินของฉันคนเดียวสิแล้ว เขาก็เลยแย่งจากมือเธอมาดูดนะคะ อ่ะก็นี่เจอไปอีกหนึ่งดอก ทีนี้เธอบอกเธอหิวข้าวเขาบอกเขายังไม่หิวบอกหิวแล้วนะคะเธอก็จะเดินเข้าร้านอาหาร อ่าซึ่งเป็นร้านร้านอาหารที่มีห้องแอร์เขาก็ไม่นะคะก็ดึงเธอออกมาไปกินร้านอาหารข้างทางนะคะเธอก็บอกอีหยังวะเธอก็งงนะคะ หลังจากนั้น โอเค อ่าเธอก็มาพักกับเขาอีกคืนสองคืน แต่หลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้นนะคะคือวันที่สองเขาก็พานั่งนั่งเอ่อ นั่ง แท็กซี่นะคะแล้วก็ อยู่ที่กรุงเทพต่ออีกสองคืนหลังจากนั้นก็พากันไปเที่ยวที่พัทยานะคะในเมืองพัทยาโอเคเขาก็ก็ดีขึ้นแต่ความขี้เหนียวก็ยังคงเส้นคงวาก็ยังพาไปกินร้านอาหารถูกๆนะคะซึ่งเธอเธอ จินตนาการไว้ว่า เดทกับฝรั่งเขาจะต้องพาเข้าร้านอาหารหรูๆเขาจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เลยคือฝรั่งคนเนี้ย ขี้เหนียวมากเธอบอกแบบนี้นะคะแต่ เขาก็ซื้อให้กินเขาออกค่าอาหารค่านู่นค่านี่เธออยากได้อะไรก็ซื้อให้ถ้าไม่แพงนะคะถ้าไม่แพงเขาก็จะซื้อให้นะคะซึ่งเธอบอกว่า ตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้เธอก็ยังไม่หนีหายไปจากไอ้ฝรั่งขี้เหนียวคนนี้นะคะไม่รู้ไปตกหลุมรักอะไรมันนะคะชีวิตทุกวันนี้ก็มีลูกสองคนน่ารักแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วเธอก็ได้ลองทำงานที่ต่างประเทศดูนะคะตอนนี้เธอก็กลายเป็นนิสัยเหมือนสามีคือ คืออะไรที่ ถูกๆเข้าไว้คือประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดเธอบอกว่าอ๋อรู้แล้วเพราะว่ามันหาเงินยากลำบากต้องจ่ายภาษีต้องอยู่แบบประหยัดนี่เอง เขาถึงไม่พาเข้าแต่ในใจลึกๆก็ยังเออทำไมกูไม่ได้คนรวยๆเหมือนเหมือนคนอื่นเขาว่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆที่น้องคนหนึ่งมาเล่าให้ป้าแก้วฟังนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะเพราะว่าสามีป้าแก้วนางจะดูทีวีนะคะป้าแก้วก็จะขึ้นไปอาบน้ำนอนแล้วตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะคะจะอาบน้ำนอนพรุ่งนี้ทำงานทำงานวันจันทร์กับวันอังคารแล้วก็จะหยุดยาวอาทิตย์หนึ่งนะคะเอาละค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ บาย
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ